สำนักบริการทางการแพทย์ประจำรัฐสภาได้ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 บริเวณสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา อาคารปฏิบัติการชั่วคราวซอยอารีสัมพันธ์ ซึ่งเป็นที่ทำงานของข้าราชการ พนักงานราชการและลูกจ้างของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่มีความห่วงใยบุคลากรในสังกัด รวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการต่างๆของสถานีให้มีความปลอดภัย โดยเจ้าหน้าที่สำนักบริการทางการแพทย์ประจำรัฐสภาได้ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคตามเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ห้องออกอากาศ และห้องทำงานของเจ้าหน้าที่ทั้งด้านในและด้านนอก ทั้งนี้สำนักบริการทางการแพทย์ประจำรัฐสภาจะนำเจ้าหน้าที่มาฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคเป็นประจำทุกเดือนเดือนละ1ครั้ง อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่สำนักบริการทางการแพทย์ประจำรัฐสภาได้กล่าวย้ำกับทางบุคลากรรัฐสภาว่าต้องหมั่นทำความสะอาดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์รวมถึงสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งตลอดจนเว้นระยะห่าง2 เมตรเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19